ฮารุฮิที่หงุดหงิดในช่วงทานาบะตะก็ฝืนสภาพจิตตัวเองทันทีเมื่อถึงช่วงสอบปลายภาค และเริ่มกลับมาทำอะไรตามใจชอบอีกแล้วถ้าถามถึงผมแล้วก็เหมือนถูกยัดเยียดไม้วิ่งแห่งความหม่นหมองให้แบบหมดทางเลี่ยงเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย ส่วนฮารุฮิที่นั่งทำข้อสอบอยู่ข้างหลังผมก็เห็นงีบหลับก่อนหมดเวลาสอบเกือบสามสิบนาทีเสมอเพราะท่าทางจะเหลือเวลามากเกินไปน่าหงุดหงิดจริง อ่าน่าหงุดหงิดจังน่าหงุดหงิดจริง
答えはいつも私の胸に。
เรียกเธอว่าพระเจ้า Suzumiya Haruhi
なんでだろう、あなたを選んだ私です。もう止まらない運命様から決められたけど I believe 真似だけじゃつまらないの。 You be night 感じるまま感じることだけをするよ。冒険でしょでしょ、本当が嘘に変わる世界で夢があるから強くなるのよ。誰のためじゃない。一緒に来てください。どこまでも自由な私を見てよね。明日過去になった今日の今が奇跡。掴もう未来を I believe you。
จากปากคำของฮารุฮิเหมือนหน่วยเอส
ตอน
โอ เอส ของเรานั้นจะไม่มีวันหยุด
มิสเตริกสอบ
แม้จะเป็นช่วงสอบปลายภาคที่ชมรมอื่นเขาหยุดกิจกรรมกันหมดแต่ไอหน่วยลึกลับที่ไม่ใช่ชมรมแถมไม่รู้ที่มากลับเปิดบริการตลอดทั้งปีอย่างกับเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย นายน่ะมาดูนี่หน่อยสิ
อ๋ออืม อืม อะไรเนี่ย
เห็นแล้วยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้นะสิไม่รู้เรื่องสักนิดนะ
เฮ้ย สัญลักษณ์หน่วย เอส โอเอส
อ๋อ
ของฉันยังไงเล่า
สัญลักษณ์เหรอ ดูยังไงก็เหมือนหนอนชาเขียวเมาหัวราน้ำลากพื้นจนเป็นรอยมากกว่าเออเออ
ดูให้ดีๆสินี่ไงตรงกลางเนี่ยเขียนว่าหน่วย เอส โอ เอส ไว้ไม่ใช่เหรอดูให้ดี เฮ้ย
พอพูดไปแล้วก็ชักรู้สึกว่ามันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ซะแล้วแต่คงไม่กล้าฟันธงลงไปว่าใช่หรือไม่ใช่อยู่ดีนั่นแหละเอาละผมพูดคำว่าใช่ไปแล้วกี่ครั้งนะใครว่างพอก็ลองนับดูหน่อยดิ
คนที่ว่างที่สุดก็คือนายนี่นา ว่าแต่ว่านะฉันคิดจะเอาเจ้านี่แปะไว้ที่หน้าเว็บของหน่วย เอส โอ เอส นะสิ
ไอ้เว็บไซต์ที่มีแต่หน้าเว็บอย่างเดียวเนี่ยนะนะ
ก็เว็บที่นายสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่มีคนเข้าชมเพิ่มเลยนี่นาดูเว็บเดียวก็จำได้หมดแล้วไม่มีอะไรดึงดูดใจให้เข้าเว็บเลยสักนิดเดียวเพราะนายในคอยขวางอยู่นั่นแหละอุตส่าห์คิดจะใช้รูปลอตเตอร์เคของมิคุรุจังเพื่อเรียกแขกแท้ๆเพราะงั้นฉันก็เลยนึกขึ้นมาได้นะว่าลองแปะสัญลักษณ์ของหน่วย
อ๋อ อ๋อ
เอส โอ เอส ดูแล้วอาจจะ work ก็ได้นะ
ไอ้เว็บงี่เง่าแบบนี้รีบๆโดนลบไปจากเน็ตนะดีแล้ว ยอดผู้เข้าชมไม่ถึงสามหลักด้วยซ้ำแถมกว่าครึ่งก็เป็นของเธอที่เข้าไปดูเว็บเองด้วยนั่นแหละ ลองเขียนไดอารี่ดูเป็นไงการหาหัวข้อมาลงก็เป็นงานของหัวหน้าหน่วยนี่นาใช่ไหม
ไม่เอาหรอกขี้เกียจจะตาย
ผมเองก็ขี้เกียจเหมือนกันครับ
เฮ้ย อ่ะเคียวเอาสัญลักษณ์เนี่ยไปแปะลงบนหน้าเว็บไซต์เดี๋ยวนี้เลยนะ
เธอก็จัดการเองสิ
ฉันน่ะเป็นหัวหน้านะ หัวหน้าน่ะมีหน้าที่สั่งเท่านั้นล่ะนี่แล้วก็นะถ้าฉันจัดการเองหมดนะพวกนายก็ไม่มีงานจะทำกันพอดีนะสิ หัดใช้หัวคิดซะบ้างสินายนะเอาแต่ทำตามที่คนอื่นสั่งแล้วจะเจริญได้ยังไงกันเล่าคิดดูให้ดี
ตกลงเธอใช้ฉันทำหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไม่อยากให้ฉันทำกันแน่ขอชัดๆสิ
เอาฮันน่าทำไปซะ
เฮ้ย สุดท้ายผมก็ต้องทำนำภาพสัญลักษณ์หนอนชาเขียวลากเส้นฝีมือจิตรกรเอกนามท่านฮารุฮิย่อขนาดลงให้พอดีแล้วอัพขึ้นเว็บไป ตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเป็นช่วงหยุดที่เรียกกันว่าหยุดหลังสอบและเป็นช่วงที่อาจารย์จะตรวจข้อสอบผมด้วย หน่อยน่าหงุดหงิดจริง ขอนั่งเลคุณอาซาฮินะเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจหน่อยเถอะ ผมหวังว่าจะได้ยินเสียงคุณอาซาฮินะตอบข้ามประตูมาว่าค่ะแล้วก็เคาะประตูทันที
เชิญค่ะ
เอ้ย อะไรกันเนี่ยมีแค่เธอเหรอ
ยูคิก็อยู่ด้วยนะ
แม่นี่ก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ประจำชมรมไปแล้วไม่ต้องนับรวมก็ได้มั้ง แถมเป็นสมาชิกชมรมอักษรด้วยแต่ยังไงก็ควรจะเปลี่ยนคำพูดแล้วนะ อะไรกันเนี่ยมีแค่เธอกับนางาโตะเองเหรอ
มีปัญหาอะไรหรือยังไง
ถ้าให้เขียนรายชื่อปัญหาที่เธอก่อกรรมให้ฉันแล้วก็นะเผลอๆกระดาษ เอ สี่ ทั้งหน้ายังไม่พอด้วยซ้ำไป
ดันเข้าประตูมาได้เลยพันนี่ก็เป็นแขกของหน่วยเรานะสิ
ฉันเคาะเพราะไม่อยากจะพรวดเข้ามาตอนคุณอาไซนะเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกต่างหากเล่า
เฮ้ย
เพราะคุณหนูผู้ไม่ระวังคนนั้นมักลืมล็อกประตูเสมอเลยนะสิ ว่าแต่แขกที่ว่านั่นน่ะอะไรอ่ะ
นายจะไม่ได้แล้วเหรอ
คงไม่คิดขุดคุยเรื่องทานาบาตะเมื่อสามปีก่อนขึ้นมาหรอกนะ
นายน่ะเป็นคนจัดการนี่นาแถมไม่ขออนุญาตฉันด้วย
เรื่องอะไรเหรอครับ <laughs>
ก็โปสเตอร์ที่นายแปะไว้ยังไงเล่า
อ๋อนั่นน่ะเหรอ อืมจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเนี่ยได้เสนอกับกรรมการนักเรียนว่าหน่วย เอส โอ เอส ของเราจะทำหน้าที่เป็นศูนย์รับปรึกษาปัญหาร้อยแปดในโรงเรียนอุตส่าห์เขียนโปสเตอร์ด้วยมือแล้วก็เอาไปแปะไว้ที่กระดานขาวซะด้วยสิ
เรื่องนั้นน่ะช่างเหอะดูนี่หน่อยสิมันดูแปลกๆนะ
อืม
คอมน่ะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
อืม สัญลักษณ์ของหน่วย เอส โอ เอส มีสภาพบิดเบี้ยวเหมือนถูกบีบจนเละ ตัวเลขคนเข้ากับชื่อเว็บกลายเป็นตัวหนังสือแตกๆต่างไปจากที่ผมเคยสร้างไว้เล็กน้อย ไฟล์ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ท่าทางจะมีปัญหาน่ะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
นั่นน่ะสิวันนี้เห็นก็เป็นแบบนี้แล้วต้องแจ้งประกันเจ้าไหนนะเนี่ย
ไม่ต้องถึงกับแจ้งประกันหรอกนะ อืม อืม
แปลกมากใช่ไหมล่ะอันนั่นใช่ไหมะแฮกเกอร์หรือว่าแคคเกอร์ที่เขาลือๆกันน่ะ
ไม่หรอกนะคงจะผิดพลาดอะไรมากกว่า
นี่หงุดหงิดจริงๆเลยมีใครคิดจะก่อการร้ายทางเน็ตโจมตีหน่วย เอส โอ เอส นั้นเนี่ยมันเป็นใครกันเนี่ยถ้าเจอตัวแล้วก็จะเปิดศาลเตี้ยสั่งให้ไปทำงานรับใช้สังคมสามสิบวันเลยใครดูสิ เชิญค่ะ
เอออ้าวแปลกจังเลยนะครับ คุณอาซาฮินะยังไม่มาอีกแล้วครับเนี่ย
พวกปีสองน่ะคงจะเหลือวิชาสอบอีกละมั้ง
น่าจะรีบกลับบ้านไปซะก็หมดเรื่องทำไมถึงได้อยากจะมารวมหัวกันในที่แบบนี้นักนะ แล้วก็ฮารุฮิไงไม่เห็นว่าโคอิซึมิเริ่มเคาะประตูเลยสักนิดเล่า
<laughs> อืม
อยากจะดื่มชาของคุณอาซาฮินะเร็วๆจังเลยนะ อืมเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังจากนั้น ผมก็ต้องมานั่งทำตามคำสั่งเอาแต่ใจของฮารุฮิโดยไม่ได้ลุกเลย
ตรงนั้นน่ะต้องขวาสิเอาไม่สิทางซ้ายได้ยินหรือเปล่าล่ะเนี่ย นี่ได้ยินมา
นั่นเป็นเสียงระฆังช่วยชีวิตจริงๆ
เฮ้ยบอกว่าไม่ใช่ไงเล่า
ขอโทษด้วยค่ะที่มาสาย พอดีมีสอบจนถึงคาบสี่เลยนะคะ
ผู้ที่ปรากฏตัวออกมาเอ่ยปากขอโทษนั้นคือนางฟ้าประจำชมรมเราคุณอาซาฮินะของพวกเรา
เออแล้วก็ คือว่า เออ เออเออคือฉันพาแขกมาด้วยนะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ผู้โชคร้ายหมายเลขหนึ่งที่มาปรึกษากับเราปรากฏโฉมแล้ว เธอชื่อว่าคุณคิมิโดริเอมิริเป็นนักเรียนปีสองที่ดูเรียบร้อยและเงียบๆ
เท่ากับว่าคุณน่ะอยากให้หน่วย เอส โอ เอส ของเราช่วยตามหาแฟนที่หายตัวไปอย่างนั้นสินะ อืมฮะ
เฮ้ยดูเหมือนว่าเธอน่ะจะเข้าใจผิดจริงๆว่าเป้าหมายของหน่วย เอส โอ เอส นั้นคือศูนย์รับปรึกษาปัญหาร้อยแปดซะแล้วสิ แล้วเรื่องที่อยากจะปรึกษานั่นน่ะ
เขาไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้วล่ะค่ะ
ลองโทรไปแล้วหรือยัง
โทรเข้าเบอร์มือถือกับเบอร์บ้านก็ไม่รับเลยล่ะค่ะ ไปหาที่บ้านแล้วเขาก็ไม่อยู่ด้วย
อืมแล้วครอบครัวของเขาล่ะว่าไง
เขาพักอยู่คนเดียวนะคะ เขาเคยบอกว่าพ่อแม่ของเขาอยู่ต่างประเทศ แล้วฉันเองก็ไม่รู้เบอร์ติดต่อด้วยนะ
ฮะต่างประเทศนี่แคนาดาเหรอ
เปล่าค่ะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นฮอนดูรัสนะคะ
ฮ่อฮอนดูรัสนะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เองอะไรไม่ทราบแน่ใจหรือเปล่าว่ารู้จักประเทศนั้นน่ะ เออทางใต้ของเม็กซิโกหรือเปล่าวะ
ไปหาตอนค่ำแล้วก็ปิดห้องมืดหมดเลย ฉันเป็นห่วงมากเลยล่ะค่ะ
อืมฉันก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของคุณอยู่นะนะ
แหลกันชัดๆอย่างเธอเหรอจะเข้าใจเรื่องความรักเนี่ย
จะว่าไปแล้วเนี่ยอุตส่าห์มาหาถึงหน่วย เอส โอ เอส ของพวกเราเลยนะทำไมล่ะ
เพราะว่าเขาชอบพูดถึงเรื่องหน่วย เอส โอ เอส นะคะ
หอแฟนคุณเป็นใครกันเหรอ
อย่า ค่ะ
แล้วใครกันล่ะนะ
เขาเคยบอกว่า เขาอยู่ใกล้ๆกับหน่วย เอส โอ เอส ด้วยนะคะ
อืม
หืม
เขาเป็นประธานชมรมวิจัยคอมพิวเตอร์นะคะ
อืมเหรอ ถ่ายที่โดนฮารุฮิถ่ายภาพตอนล่วงเกินคุณอาซาฮินะ และนั่นก็กลายเป็นข้ออ้างให้ฮารุฮิยึดเอาเครื่องคอมรุ่นใหม่มาหนึ่งเครื่อง ท่านประธานผู้น่าสงสารที่ต้องมานั่งต่อสายแลนให้คนอื่นนั่นน่ะเหรอ ลืมสนิทเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเข้าใจแล้วพวกเราเนี่ยจะจัดการให้เองนะ คุณคิมิโดริคุณโชคดีมากเลยนะในฐานะผู้ว่าจ้างคนแรกสุดเราจะจัดการแก้ไขปัญหาให้แบบไม่คิดเงินเลยล่ะ
ตั้งใจเก็บเงินด้วยเหรอแม่คุณ เฮ้
ฮะ
รับปากเขาง่ายๆแบบนั้นน่ะเกิดแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้จะทำยังไงอะ
ฮะ ต้องทำได้สิเจ้าประธานนั่นน่ะต้องเป็นโรคซึมเศร้าต่อเนื่องแล้วก็เก็บตัวอยู่ในห้องแน่ๆเลย แล้วก็แค่บุกเข้าห้องทุบสักสองสามทีให้เชื่องแล้วก็กระชากคอออกมาซะก็สิ้นเรื่อง
พูดจริงทำจริงแน่ๆเลยแม่นี่ แต่ว่าคุณประธานนั่นมีแฟนแบบคุณคิมิโดริแท้ๆไงยังหมกตัวอยู่ในห้องอีกเล่า สนิทกับคุณคิมิโดริหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ไม่เคยพูดด้วยเลยสักครั้งเดียว
ถ้าจะปรึกษาก็น่าจะไปหาอาจารย์หรือตำรวจมากกว่าไม่สิ อาจไปหาแล้วแต่ว่าไม่มีใครรับฟังก็เลยต้องยกเรื่องมาปรึกษาหน่วย เอส โอ เอส สินะก็คงประมาณนั้นมั้ง ถ้าทางฮารุฮิคิดจะใช้โอกาสนี้เพิ่มยอดผู้ว่าจ้างแล้วไล่แก้ปัญหาให้พวกเขาให้เรียบร้อยสินะเนี่ย
อืม ไปยืนแจกใบปลิวที่ทางเข้าอีกก็ไม่เลวแฮะ
ที่อยู่ของประธานนั้นเป็นห้องเดี่ยวในแมนชั่นธรรมดาสามชั้นครึ่งกับหนึ่งชั้นใต้ดินที่ดูไม่เก่าไม่ใหม่และไม่มีจุดเด่นเป็นพิเศษ
เอาละ ที่นี่สินะ พอจะมีวิธีเปิดได้ไหมนั่นเนี่ย
ทำผิดลำดับแล้วเฮ้ย
อ้อมไปด้านหลังแล้วก็เข้าจากระเบียงได้ไหมนะทุบกระจกให้แตกซะก็เข้าไปได้แล้ว
เฮ้ยห้องนี้อยู่ตั้งชั้นสามพวกเราไม่ใช่กลุ่มจารชนรุ่นเยาว์ที่จะลอบเข้าไปได้นี่นะฉันยังไม่อยากมีประวัตินะขอบอก
นั่นน่ะสิไปบอกคุณผู้ดูแลแล้วก็ขอยืมกุญแจมาดีกว่าบอกว่าเป็นเพื่อนมาหาเพราะว่าเป็นห่วงเขาคงให้ยืมละมั้ง
เธอใช้มุกนี้ถี่เหลือเกินนะ เธอจ้องมาทางผมด้วยแววตาที่ดูแล้วเลื่อนลอย
อ้าวเปิดได้หรอกเหรอไม่รู้สึกตัวเลยแฮะแต่ช่างมันเถอะอ่ะเข้าไปกันเลย คงแอบอยู่ข้างใต้เตียงนั่นละเอาละพวกเราก็ช่วยกันรวบตัวไว้ให้ได้เลยนะ
ท่าทางเธอจะไม่ได้สำนึกความผิดที่ตัวเองปล้นคอมเข้ามาเลยสักนิด
แปลกจังเลยเนาะนึกว่าจะนั่งกอดเข่าตัวกลมอยู่ในซอกหลืบของห้องซะแล้ว นี่ เคียว นายพอจะรู้ไหมว่าคนป่วยที่มีอาการซึมเศร้าเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันน่ะฮะ รู้มะ
อาจจะเดินทางท่องเที่ยวอยู่อเมริกากลางหรือไม่ก็พยายามหลบซ่อนตัวจริงๆละมั้ง
รีบออกจากห้องเถอะ
จะว่าไปวันนี้เพิ่งได้ยินเสียงเองนี่นา
ผมเองก็คิดเหมือนกันล่ะครับ
เอ้ย ไม่ต้องทำเสียงจริงจังอย่ามาหายใจรถฉันยืนหน้ามาใกล้ไปมันสยองนะเฟ้ย
ผมรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างครับผมรู้จักบรรยากาศที่ใกล้เคียงแบบนี้ดีเลยครับ
เจวาราบิโมจิแล้ว หมดอายุไปตั้งแต่สามวันก่อนนี่นาเสียดายของนะมาทานกันเถอะ อ่ะมิคุรุจังกินซี่กินซี่อ้ามกินหน่อยนะ
อะไรใกล้เคียง
มิติปิดกั้นครับในห้องนี้ให้ความรู้สึกเหมือนที่นั่นเลยล่ะครับ
จะว่าไปแกเป็นมนุษย์พลังจิตของแท้เลยนี่นะ
เกิดรอยแยกของมิติขึ้นมีการดำเนินการเคลื่อนย้ายตำแหน่งมิติอยู่
อีแบบนี้เรารีบเผ่นจากที่นี่ก่อนถ้าจะดีกว่าแฮะ
อืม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 หิวข้าวแล้วล่ะวันนี้เลิกกลุ่มแค่นี้พอนะ
อ้าวเฮ้ยแล้วเรื่องคดีจะว่าไงอะ
คงพอจัดการได้แล้วนะไปนะ
เบื่อซะแล้วเหรอเนี่ย
เออคือเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ให้มารวมตัวกันใหม่โดยไม่ให้คุณ Suzumiya รู้ตัวแบบนี้
สองคนตรงนั้นน่ะถ้าทางจะสะกิดใจเรื่องห้องนั้นนะครับใช่ไหมล่ะ
ครับ ถ้าลองไปอีกครั้งก็คงจะรู้ล่ะครับนะคุณนากาโตะ
ภายในของห้องนี้มีห้วงมิติเวลาผิดปกติแบบไม่กลืนอาณาเขตทำงานอยู่ในสภาพจำกัดพลังงาน
เล่นเอาคำที่มีในพจนานุกรมมาต่อกันเป็นประโยคแบบนั้นก็งงสิ
ตามความรู้สึกแล้วก็ใกล้เคียงกับมิติปิดกั้นนั่นแหละครับ มิตินั่นคุณ Suzumiya เป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ทางนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่นะครับ คุณนางาโตะครับที่คุณประธานหายตัวไปนั้นเป็นเพราะมิติผิดปกตินั่นเหรอครับ
ใช่
ฮะ รู้งี้น่าจะบอกว่ารอเดี๋ยว ผมไม่มีสติจะปลื้มกับสัมผัสที่แขนได้แต่พยายามเช็คว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในตอนนี้ที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้คือห้องเดี่ยวแคบๆแน่นอนไม่ใช่ที่ที่ชวนงงแบบนี้ชัวร์ป๊าบเลย
วิเคราะห์โค้ดการบุกรุกการซ้อนทับกับมิติปกติเหลื่อมล้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ไม่ใช่มิติปิดกั้นอย่างนั้นเหรอครับ
คล้ายแต่แตกต่างแต่ว่าภายในข้อมูลของมิติส่วนหนึ่งมีขยะข้อมูลที่ระบุว่า Suzumiya Haruhi เป็นต้นเหตุปะปนอยู่ด้วย
แค่ไหนกันล่ะครับ
สามารถละเลยได้เธอเป็นแค่เพียงทริกเกอร์เท่านั้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับ
ฉันกับคุณอาซาฮินะอยู่นอกวงเหรอเนี่ย ฮะประธานชมรมคอมอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เหมือนจะใช่นะครับมิติผิดปกตินี้เกิดขึ้นภายในห้องของเขาและด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาถูกขังอยู่ในนี้แหละครับ
แต่อยู่ที่ไหนอะ เดี๋ยวก่อน
อืม
จากนี้ไปจะทำอะไรช่วยบอกกันก่อนได้ไหม ขอเวลาทำใจสักนิดเถอะนะ
ไม่ทำอะไร ออกมารับแล้ว
ฮะ ว่าไงนะ
รับรู้ถึงความเป็นศัตรูได้เลยนะครับ
สองคนนั้นท่าทางจะปกป้องตัวเองได้แน่ๆแต่ผมกับคุณอาซาฮินะน่ะไม่ปลอดภัยแง่แซะ ไม่ได้พกปืนลำแสงมาด้วยเหรอครับน่ะ
ไม่ไม่ค่ะ การพกอาวุธเป็นข้อห้ามค่ะ อันตรายนะคะ
ก็เข้าใจอยู่แล้ว ขืนให้เธอพกอาวุธแล้วนอกจากจะไม่มีประโยชน์อาจจะเอาไปลืมทิ้งไว้บนรถไฟด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
รู้จักแมลงที่ชื่อจิ้งโกร่งถ้ำไหมครับ ใครไม่รู้จักอยากให้มาเห็นภาพตรงหน้าผมจังเลย นี่มันอะไรเนี่ย
จิ้งโกร่งถ้ำไงล่ะครับ
เรื่องนั้นรู้แล้วไม่ต้องพูดซ้ำ
ผู้สร้างมิติแห่งนี้ขึ้น
หรือว่านี่ก็คือฝีมือฮารุฮิ
สาเหตุคืออย่างอื่นแต่ต้นเหตุก็คือเธอ
ฮะขยับตัวได้แล้วล่ะ
พลังของผมในมิตินี้ก็ใช้ได้นะครับถึงจะไม่สมบูรณ์แบบก็เถอะ มีพลังราวหนึ่งในสิบของมิติที่ปิดกั้น อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเพียงเท่านี้ก็คงจะพอนะครับ
ยังไงก็เหอะนางคาโตะตัวจริงของแมลงนั่นคืออะไรเนี่ยแล้วประธานไปอยู่ไหน
สิ่งมีชีวิตข้อมูลกลายพันธุ์มันอาศัยการทำงานของสมองนักเรียนชายเพื่อทำให้ตัวตนของมันมีความเสถียรยิ่งขึ้น
ฮะหรือว่าคุณประธานอยู่ในนั้นอย่างนั้นเหรอครับ
คงเป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นเหรอ จิ้งโกร่งถ้ำตัวนี้เกิดขึ้นมาจากภาพจินตนาการของตัวประธานเอง หากล้มมันได้มิติผิดปกติก็จะสลาย ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเรื่องก็ง่ายเข้าครับ
อ๋อเพราะคุณอาไซนะที่กอดเอวผมอยู่ในตอนนี้ทำให้ผมแทบทนไม่ไหวแล้วสิโดนล็อกไว้แบบนี้จะหนีก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็จบแล้วล่ะครับ
รีบๆเช็คบิลทีเถอะ
รับทราบแล้วล่ะครับ ฟุมโมฟุ
เบ่งพลังสู้กันเหรอ
Second Red
สำเร็จไหม ไม่ได้ผลจริงๆเหรอเนี่ย อ๋อ
จบแล้วเหรอครับ
เฮ้ย ท่าทางจะยังมีชีวิตอยู่นะ มิตินั้นก็เปลี่ยนกลับเป็นห้องเดี่ยวเหมือนเดิม
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อน พวกมันลงมาบนพื้นโลก เนื่องจากพวกมันไม่มีหนทางที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกนี้ จึงได้ทำการจำศีลเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์เอาไว้ เมื่อมนุษย์ได้สร้างเครือข่าย network คอมพิวเตอร์ขึ้นมา พวกมันจึงอยู่ในสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่น และด้วยข้อมูลจากต่างโลกที่มีขนาดมหาศาลจนไม่สามารถคำนวณได้ ทำให้พวกมันตื่น
ข้อมูลจากต่างโลก นั่นก็คือสัญลักษณ์หน่วย เอส โอ เอส ที่ฮารุฮิวาดขึ้นมานั่นเอง ดูเหมือนนั่นจะเป็นตัวต้นเหตุ
สัญลักษณ์นี้หากตีค่าด้วยมาตรฐานของโลกนี้แล้วจะมีข้อมูลประมาณ สี่ร้อยสามสิบหก เพทาไบต์อยู่ในนั้น
พูดเป็นเล่นนะจำได้ว่าไม่ถึงร้อยกิโลไบต์นะ
สัญลักษณ์ที่บังเอิญเขียนขึ้นมากลับกลายเป็นของแบบนี้ไปได้ สมแล้วที่เป็นคุณ Suzumiya ล่ะครับ
ผมเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที มันพอดีเกินไป การตั้งหน่วย เอส โอ เอส การดึงคุณอาไซนะมาเป็นมาสคอตประจำหน่วยโคอิซุมิก็ย้ายมากระทันหัน นางาโตะที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วทั้งหมดกลายเป็นสมาชิกแล้วก็บังเอิญคุณอาซาฮินะมาจากอนาคต นางาโตะก็เป็นมนุษย์ต่างดาว ถ้าเป็นแค่ความบังเอิญที่ฮารุฮิเลือกมามันก็โป๊ะแชะจนเกินไปอยู่ดีนั่นแหละ โคอิซุมิบอกว่านั่นเป็นเพราะความต้องการของฮารุฮิ แต่ว่าผมไม่เชื่อหรอกเพราะว่าผมเป็นแค่คนธรรมดาแต่ว่าถ้าการกระทำของฮารุฮิทั้งหมดมีเบื้องหลังอยู่แล้วแล้วก็ ผมเองก็คงเหมือนสามคนนี้ที่อาจมีความสามารถพิเศษงี่เง่าอะไรสักอย่าง หรือเพราะมีเหตุผลบางอย่างทำให้ฮารุฮิเลือกผมเข้ามาหน่วย เอส โอ เอส นี่อย่างนั้นเหรอ นี่ฉันเป็นตัวอะไรกัน พูดแบบรวบรัด ผมคือเบรกเพียงหนึ่งเดียวของหน่วย เอส โอ เอส ที่ต้องคอยห้ามกิจกรรมอัศจรรย์พันลึกของฮารุฮิและคอยทำให้เธอกลับสู่การเป็นนักเรียนม.ปลายธรรมดาให้ได้ แล้วสรุปเจ้าจิ้งโกร่งถ้ำนั่นคืออะไร
สิ่งมีชีวิตข้อมูล
เป็นญาติทางสายพันธุ์กับพวกเธอเหรอ
จุดกำเนิดเหมือนกันแต่วิวัฒนาการแตกต่างไปและสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
แต่ว่าในความเป็นจริงกลับยังเหลือผู้รอดตายอยู่สินะไม่เห็นต้องมาจำศีลอยู่บนโลกสักหน่อย ไปงีบแถวดาวเนปจูนซะก็สิ้นเรื่อง การกำเนิดของอินเทอร์เน็ตกลับกลายเป็นการปลุกปีศาจแบบนั้นขึ้นมาซะได้ ยังมีเรื่องแปลกอยู่อย่าง ตอนที่ฮารุฮินั่งวาดสัญลักษณ์นั่นอยู่ในห้องนี้รวมทั้งตอนที่ภาพนั้นเสร็จสมบูรณ์ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนี่
ที่นี่น่ะกลายเป็นมิติผิดปกติไปนานแล้วล่ะครับ ทั้งตัวแปรและสนามพลังต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาภายในห้องนี้กระทบกันจนสลายไปและเกิดสภาพช่องว่างขึ้นทำให้ไม่สามารถแทรกแซงเข้ามาได้อีกแล้วนะครับ
ช่วงที่ฉันไม่รู้สึกตัวเนี่ยห้องชมรมกลายเป็นมิติพิศวงไปซะแล้วเหรอเนี่ย
คิดว่าคงไม่เกิดปัญหาหรอกครับ บางทีนะครับ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวถ้าอยู่ๆเกิดกลายร่างเป็นตัวอะไรสักอย่างตอนไม่รู้ตัวเนี่ยฉันไม่เอาด้วยนะ
ผมจะพยายามเพื่อไม่ให้เป็นอย่างนั้นครับ
คงไม่ใช่ว่าแกพยายามมันถึงได้กลายเป็นแบบนั้นหรอกนะ เฮ้ จำนวนคนเข้าพุ่งขึ้นไปเกือบถึงสามหมื่นซะแล้ว
สิ่งมีชีวิตข้อมูลที่ว่าได้ทำการเชื่อมไฮเปอร์ลิงก์ไปยังที่ต่างๆเพื่อขยายอาณาเขตและทำการคัดลอกข้อมูลในสมองของคนที่ได้เห็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาเพื่อสร้างเป็นมิติจำกัดขอบเขตไปเรื่อยๆนะ
เพียงแต่เนื่องจากข้อมูลเกิดเสียหายจึงไม่ทำให้มนุษย์ทุกคนที่เห็นต้องกลายเป็นแบบเดียวกับประธานชมรมไป จากปากคำของนางาโตะพวกเง่าที่เห็นสัญลักษณ์ถูกต้องมีแปดคนแถมเป็นเด็กคิตะทั้งห้าคนคงต้องไปช่วยเหมือนกันละสิเนี่ย
เอาเฮ้ย ตั้งใจกันหน่อยสิ
พอลองทำตาปรือดูแล้วที่จริงมันเขียนว่าหน่วย แซด โอ แซด ต่างหาก หลังจากนางาโตะแต่งภาพขึ้นใหม่ผมก็แปะขึ้นเว็บเหมือนเดิมคุณประธานมาโรงเรียนแล้วนะ
โอ้ยอ๋อเหรอ เป็นอาการซึมเศร้าจริง ๆ หรือไม่ก็คนรักทะเลาะกันนั่นแหละนะ แต่ช่างเหอะ สุดยอดเลยนะจำนวนคนเข้าไปสามหมื่นแล้วนะ คนมันจะเข้าก็ต้องเข้าอยู่ดีนั่นละ
อ่ะหรือว่าที่จริง คนที่ทำลายข้อมูลนั่นก็คือเยนนี่หรือเปล่า แล้วก็คุณคิมิโดริที่เอาเรื่องมาปรึกษาจากปากคำของคุณประธานแล้วเขาไม่ได้มีแฟนสักหน่อย ภายในเหตุการณ์ที่เหมือนเรื่องแต่งขึ้นแบบนี้จะต้องมีนางาโตะเสมอ หากมนุษย์ พี ซี อเนกประสงค์จากต่างดาวคนนี้ใช้วิธีการบางอย่างทำให้คุณคิมิโดรินำเรื่องนี้มาปรึกษากับพวกเราแล้วแล้วก็ผมจะไม่แปลกใจเลยอาจจะเป็นการแต่งละครเล่นบทว่าจ้างเพื่อทำให้ฮารุฮิไม่รู้สึกเบื่อก็เป็นได้ เธออาจจะคอยป้องกันเรื่องราวผิดปกติที่เกิดขึ้นโดยไม่บอกให้ใครรู้และไม่มีผู้ใดรู้ก็ได้ภายในเงามืดของชมรม หรือว่าที่ดึงพวกเรามาเอี่ยวแบบนี้เนี่ยนางาโตะ เป็นความต้องการของเธองั้นเหรอแอนดรอยที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นซึ่งต้องนั่งอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวมาตลอดนางาโตะ หรือว่าเธอเองก็มีความรู้สึก เคยคิดใช่ไหมว่ามันเหงา ที่ต้องอยู่ลำพังน่ะ
なぞなぞみたいに地球儀を解き明かしたらみんなでどこまでも行けるね。時間の果てまでブワビでディープなこの想いは何もかもを巻き込んだ想像で遊ぼう。ある晴れた日のこと、魔法以上の愉快が限りなく降り注ぐ。不可能じゃないわ。明日また会う時、笑いながらハミング、嬉しさを集めよう。簡単なんだよこんなの、追いかけてね、捕まえてみて。大きな夢、夢好きでしょ。
ตอนต่อไปคดีลึกลับบนเกาะตอนต้น ฉันรักคุณ